อย่าลืมเน้อครับ สิบสอง เมษา มากั๋นแต๊นา ประกวดค่าวซอย แบบพญาพรหมสมงามเป่งป้อย ต๋ามตวยฮอยต้านนั้น ในค่าวสี่บทบ่หมดเจิงจั๊น คือแบบเบาเงางามนึ่งเดียวเต้านั้น บ่มีสองสาม จื้อเสียงเรียงนามแผวไหนกึกก้อง กู้กู้ปี๋หมู่เฮาจ๋ำต้อง มาไหว้สาเน่อสักครั้ง มาไหว้สาเน่อสักครั้งแลนายเอ๋ย